โดยสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเนาะ หรือว่าสิเป็นทางพี่น้องทางไทยหรือว่าพี่น้องทางต่างประเทศเนาะหรือว่าทางลาวก็ตามแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กลับมาพบมาพ้อกับสาววาสนาในมื้อนี้กับตอนเที่ยงมื้อนี้เนาะสาววาสนากับมาพร้อมพ่อน้องโคน่ามื้อนี้เนาะพ่อน้องโคน่ามาสองคนทีมงานเนาะมื้อนี้เนาะ ก็ได้มาทางผ่านมาทางวันคอนแต้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยก็ได้มา ถามไทยสาวแหล่อีกเทื่อนึงเนาะ ว่าแต่ว่าขึ้นเปิดใจหรือว่า ขึ้นมาอยู่บ้านกับชีวิตดีขึ้นนะบ่ชีวิตจิตใจของขึ้นนะดีขึ้นนะบ่เนาะคือจังใดเนาะ ก็ได้มาถามไทยอัปเดตเป็นระยะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะว่าขึ้นเฮ็ดหยังอยู่เด้เนาะไปหาต้อยไข่มดแดงขายบ่จังไรเนาะ สาวาสก็สิได้ถ้าขึ้นไปต้อยไข่มดแดงก็สิได้มาซื้อซอยขึ้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องสาวาสก็เคยมาถ่ายทำเทื่อนึงแล้วเนาะนี่ก็เป็นเทื่อที่สองจะได้มาก็พอน้องคนหน้าเนาะพอน้องคนหน้าก็ยังบ่เคยมาก็เลยมาถามไทยอัปเดตอีกเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็คอยติดตามรับชมช่องสาววาสนาได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไปทักทายสบายดีสาวแหล่ขึ้นเด้อขึ้นอยู่ตารางเนาะขึ้นเห็นอยู่ขึ้นอยู่ตารางเพื่อนหมู่เนาะตอนนี้เนาะโดยไปทักทายสบายดีกันได้พ่อแม่พี่น้อง
แม่พี่น้องมาฮอดจอดถึง
มาฮอดเพื่อนขึ้นเลยเนาะ
เมียนโดยสบายด
โดยสบายีดีสาวแหล่
โดยสบายด
สบายดี
ี
นี่ก็คือว่าโมเมนต์เฮือนสาวแหล่เนาะนี่เฮือนหมู่คู่ขึ้นมา
เพื่อนหมู่
โอ
เด่นเนาะ
คู่มาเล่น้
เพิ่นชื่อสาวเด้บ่
โดย
โดย
สาวเด้อายุจักปีอะสาวเด้
36ได้
36
36
โอ้36เนาะ
โดย
โอ้ก็มีครอบมีครัวแล้วบ่สาวเด้
บ่ครอบครัวก็เคยมีแต่ก็เลิกลาไปแล้ว
โอ้เคยมี
โดย
โดย
ก็มีลูกนำกันจักคนซะเด้
สามคน
โอ้สามคน
โดย
โอ้คนน้องคนหน้ามาเป็นครั้งแรกเนาะสาววาสนาก็มาแล้วก็ให้พ่อน้องคนหน้าขึ้นได้สอบถามโอรมเราเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
โดย แม่น เพราะว่าอันนี้เราก็มาเป็นครั้งแรกเลยเนาะ
โดย
มาเจอ เคยมีครอบเลิกกันมาหลายปีแล้วว่าซะเด้
เลิกกัน3-4 ปีแล้ว
ลูกใหญ่บ่ได้บ่ลูก
อันลูกหันใหญ่แล้วคนหนึ่งอยู่เมืองไทยสองคนอยู่กับข้อยผู้น้อยคนหนึ่ง
โอ้ โดยโดยโดย
วันนี้เนาะ
อันนี้ผู้น้อยว่าผู้นี้น่ะ
โดยอันนี้ผู้น้อย
สวัสดีน้องล่ะ
เฮ้ยลูกผมสบายดีน้องยัง
สบายดีแล้วสบายดีแล้ว
สวัสดีลูกชื่อจั่งใด
ไหนซื้อน้องยังไหนลูก น่ารักจังเลยนะบังลูก
อายเพิ่นว่า
สวัสดีแล้วมาสบายดี
หันหน้ามาดูค่ะ
สบายดีลูก
สบายดีก่อนทุกอย่างแล้ว สบายดีก่อน
อื
โดน
สบายดีนะค่ะไว้ได้เงินซื้อนมนะเอาว่าเงินซื้อ
โดยโดย
เร็วๆเลยเอาว่าเงินซื้อนมสบายดีแล้วลูก
นมนี่ เพิ่นก็
เออ
เป็นตะแพงอยู่ได้หนาขึ้นหาบ่หันหน้ามาเนาะ
แม่น
โดย
คือเศร้าแหล่อยู่ได้สบายว่านะ
แม่นคืออยู่
อืม
แล้วแสดงว่าครอบครัวผัวนี่ก็คืออยู่ในบ้านนี่บ่เรือ
บ่เพิ่นอยู่ฝั่งนู้นฝั่งไทย
โอ้ฝั่งไทย
โดย
โอ้เคยมีครอบครัวอยู่เมืองไทย
โดย
โดยเป็นจั่งใดคือเลิกรากันเป็นจั่งใดซะได้อะเลิกราครั้งแรกเนาะ
เลิกลาครั้งแรกกับกูความเจ้าชู้ของแฟนนี่แหละเพิ่นมีบ้านเล็กบ้านน้อยนี่แหละ
โอ้เพิ่นเจ้าชู้ โอ
ก็เลย้เลิกลาน้องทนบ่ได้อยู่บ่ไหวก็เลิกลาอดบ่ได้เนาะ
โดยโดยโดย อื ม
เห็นกับหูกับตาก็ทนบ่ได้ก็เลิกลา
โดย
โอ้โดยโดยโดย เพิ่นเป็นคนจังหวัดหยังเนาะซะได้
แฟนข่อยบ่
โดย
เป็นคนในกรุงเทพฯเพิ่นน่ะแถวมีนบุรี
โอ้กรุงเทพ
โดย
เพิ่นอยู่แถวมีนบุรี
อืม อ๋อ มีนบุรีกรุงเทพเนาะ
โดย
ทางลูกก็เฮ็ดงานอยู่พุ่นบ่หรือว่าเพิ่นอยู่กับพ่อ
อยู่กับพ่อเรียนหนังสือเพิ่นยังน้อยอยู่บ่
อ๋อ
เป็นยังเฮียนอยู่เนาะ
ทันใหญ่ปานใดยังเรียนอยู่
โดยโดยโดย อยู่กับพ่อ ก็กับพ่อนี่ก็แสดงว่าซะได้นี่เลิกขาดกันแล้วเนาะ
เลิกขาดแล้วเพราะว่าน้องเอาลูกหนีมาเด้ก็เลิกขาดกัน
อื ม โดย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  น้องน้อยๆนี่ก็เอามาแต่กรุงเทพบ่
โดย
อ๋อลูกที่น้องที่ชาวได้ไร่นี่ก็คือได้อยู่พุ่นหมดเลย
โดย
โอ้ทั้งสามคนเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย ได้สามคนนะเจ้าเอามาผู้หนึ่ง ปล่อยไว้พุ่นผู้หนึ่ง
โดย
สองคนปล่อยคนสองคน
คนบ่อยไว้พุ่นสองคนนี่เอาหลักมาคน
โอ้ปล่อยให้พุ่นสอง
นี่
นึง
อืม
คนน้อยขึ้นเนาะนี่ลูกสาวหล่าขึ้น
โดย
ก็ที่อยู่กันมาได้มีลูกสามคนน่ะก็สร้างหยังแน่ที่นำกันเนาะซะเด้
ก็สร้างหลายอยู่แล้วเนาะอยู่นำกันหลายปีก็สร้างกันไปเรื่อยๆก็ทำมาหากินช่วยกันน้องก็เลี้ยงลูกเพิ่นก็เฮ็ดงานผู้เดียว
โอ้ได้ อื ม โดยโดยสร้างอยู่พุ่นน่ะเนาะ
เออ สร้าง
โดย
สร้างพุ่นแต่แบบ
ครอบครัวคิดว่าสิเป็นครอบครัวไหนเนาะ
โดยก็
โดยก็เป็นมีเรือนมีหยังแล้วเรียบร้อยแล้วบ่อยู่พุ่นน่ะ
บ่ได้มีเรือนก็อยู่เป็นห้องเช่านี่แหละแต่ว่าก็สร้างไปนำกันเนาะ
โอ้ โดยโดยโดย
แบบเลี้ยงลูกมีลูกก็เลี้ยงลูกเข้าไปเรื่อยๆ
แม่น
เลย หันหน้ามาใส่กล้องเนี่ยฮะลูก
หันหน้าด้วยหยัง
<laughs>
หันหน้ามาอยู่แฝ
คิว
เป็นตะแพงเนาะนี่เนาะมีขิงว่านบ่ในแก้มขนาด
โดย
ขี้แมงวันตั้งแต่น้อยๆโดยเป็นแต่เกิด
แต่เกิดได้บ่
ก็เลิกกันมา3-4 ปีก็เจ้าก็มาบ้านเฮาแต่3-4 ปีก่อนบ่หรือว่าอยู่กรุงเทพก่อน
อยู่กรุงเทพก่อนไปอยู่แบบไปอยู่นำคนที่ฮู้จักไปอยู่แบบไปอยู่คิดฮอดลูกแล้วก็อยู่แถวนั้นแหละไปแอบดูลูกว่าลูกสิอยู่ได้บ่สองคนนั้นอิหยังสิ
อื ม โดย โอ
เลย
ก็แบบน้อง้ก็ไปแบบไปอยู่กับผู้อื่นไปแบบไปเช่าห้องอยู่อิหยังสิ
โดย
แอบดูลูกคอยไปจอบเบิ่งอย่างเขาอยู่บ่ได้อันนี้
ไป
อื
อยู่ไผอยู่มันก่อนตอนน่ะ
ม
โดยแม่นก็แอบไปดูลูกอิหยังสิให้คนที่ส่งข่าวแบบคนใกล้ๆแถวนั้นส่ง
เนาะ
โดย
ข่าวให้เราฟัง แล้วน้องก็
อืม
คือบ่มีเงินมีคำเลยเนาะน้องก็เลยเอาลูกมานะ
โดย อื
เออ
มเอาลูกมาอยู่ บ้านอยู่ช่องเฮาเนาะ
โดย
มาจังอยู่มาอยู่บ้านเฮานี่เป็นเรือนของตัวเองบ่หรือว่าจั่งใดอยู่นำพ่อ
เฮือนแม่แล้ว
อ๋ออยู่นำพ่อนำแม่อยู่
อยู่นำแม่ข้อย
อืม พ่อแม่นี่มีคนอยู่นำเพิ่นน่ะบ่
บ่แล้วแม่ข่อยก็เราเป็นแม่ไม้
โอ
แม่
้
แม่ก็เป็นแม่ใหม่อีก
เป็นแม่ห้าง
มีแต่เราผู้เดียวนะ
อ๋อบ่ได้มีพ่อบ่เจ้าน่ะเนาะ
พ่อข่อยเราเลิกลากันเนาะก็อยู่กันแต่
อ๋อ
น้องนุ่งได้ซะได้น้องนุ่งก็มีอยู่บ่น้องเจ้าน่ะ
คนเรา มันได้น้องสาวข่อยอยู่
บ่ก็อยู่เรือนนำกันนี้
บ่เพิ่นไปอยู่เฮือนผัวเพิ่น
อืม
อื ม
มันได้เฮือนผัวเราอยู่หั่น
โดย ก็อยู่เรือนผัวแสดงว่าอยู่ในเรือนนี่ก็มีแต่แม่
แม่นมีแต่แม่
โอ
กับ้สาวแหล่กับลูกนี่เนาะมีแต่มายิงเนาะ
ก็เด้กับน้องน้อยแล้วก็มีหลาน
คำเจ้ามากลับมาก็มี <laughs> กันอยู่สามคน
โดย
ครอบครัวเพิ่นก็บ่ได้มีผู้ชายเป็นรักอีกเนาะ
ครอบครัวเพิ่นก็บ่มีไผพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่มีผู้ชาย
โดย ปัญญามเฮ็ดใหญ่เฮ็ดหน้าได้สาวแหล่เฮ็ดอะไรบัดนี้
มา
จ้างเอาเด้อยู่ข่อยจ้าง
อ๋อ
โอ
เอาเพราะว่าบ่มีผู้ชายไทยเนาะก็จ้างคันบางทีน้องเคยว่างก็แล่นใต้แล่นเหนือได้ผัวผู้นั้นแล่
้ อืม
อ๋อ
นซอยแน่
แต่ก็เฮ็ดทุกปีนะ
เฮ็ดทุกปีคันบ่เฮ็ดก็บ่มีกินเนาะบ่มีเงินซื้อข้าว
อื มแม่นอยู่แม่นอยู่
โดย
โดย
ก็แพงเนาะ
โดย
เฮาก็บ่มีเงินซื้อก็เฮ็ดนั่นแหละ
แม่น
คันบ่เฮ็ดก็บ่มีกินแล้วยังว่าแหละ
โดย ได้หลายบ่ปีหนึ่งซะแหละได้หลายสอบบ่
50สอบได้บ่นาก็บ่ละลายนาอยู่น้อยเดียวแบ่งปันพี่น้องก็ได้คนละหน่อยเนาะ
อื ม โดย
ก็ได้พอได้กินน้ำนั่นแหละเนาะดีกว่าซื้อเนาะ
อื ม
โดย
ซื้อแต่แนวกินกับใครแน่ เขาวมีในเด้ากับใครอยู่
ซะแหละมาแต่เมืองไทยก็บ่คิดอยากไปอีกว่าซะแหละบ่คิดอยากไปอีกบ่
บ่ฮู้แหล้วในอนาคตน้องก็บ่ฮู้เพราะว่ามันบ่มีรายได้หยังเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
เผื่อลูกเรียนไปข้างหน้าใช้เงินใช้คำน้องก็ยังบ่แน่ใจเนาะ
อืมโดย
อาจสิได้แบบตัดสินใจมีงานดีๆหมู่แนะนำมาน้องก็อยากไปเนาะ
โดยก็ปะ
เฮาบ่ฮู้แลว่าใน
แม่นอยู่
ลูกก็ให้แม่เลี้ยงไปก่อนเนาะกับ
อนาคต แม่นเพราะว่าได้ลูกเรียนนะหำหนังสือเฮาบ่มีเงินมีคำเนาะอ้ายเนาะ
พอคนใหญ่เลยเด้
อืมโดย
เฮาก็สิไปหาแล้วอ่ะ
โดยเพิ่นก็บ่ถึกเนาะเพิ่นก็
แม่นอยู่
อืม
อนาคตก็ต้องได้ไป
ถ้ามีงานมีการนี่ก็ไปไล่เนาะสะดวกอยู่เนาะซะแหละเนาะ
ก็สิให้แม่เลี้ยง
เพราะว่า
อื
และอีนาง
ถ้ามีงานดีๆแบบว่ามันแบบเป็นรักเป็นแรงแบบนี้เนาะ
มเพราะ ว่าน้องเพิ่นก็
โดยเฮาบ่เร่ร่อนเนาะไปแล้วบ่มีงานเฮ็ดก็บ่อยากไปเนาะเอ้ยเนาะเฮ็ด
ใหญ่เติบแล้ว
โดย
บัตรเฮ็ดเบอร์ก็แพงเนาะ
แม่นอยู่
ต้องมั่นคงว่ามีงานเรียบร้อยจังลงไปเนาะ
ยังว่าแหละ โดย
จังบ่ได้เสียหายหยัง
ก็สาวแหล่นี่โสดมาจักปีแล้วของโสด
ของโสดนี่ก็4-5 ปีแล้ว3 ปี
โอ้
โสดแต่อยู่พุ่นแต่ยังไม่
นี่ก็เข้า
โดย
เลิกขาด
ปีที่สี่
แต่ยังไม่เลิกขาดเนาะ
โอ้ปีที่สี่เนาะ
ตอนนั้นยังไม่เลิกขาดนะ
แม่น
อื
ตอนนั้นนะ
ยัง
หัก
ม
บ่เลิกขาดแต่ตอนนี้ก็เลิกขาด
แต่ว่าหักโสดอยู่
โดย
โสดตลอดแล้วบ่ได้อยู่นำเขาเลิกกันแล้วก็คือจบต่างคนต่างอยู่
โดย บัดมาบัดนี้โสด100%บัดนี้มาบ้านเท่าไหร่เนาะ
แต่ตอน ขาดแล้วเนาะ <laughs>
100% แล้วขาดแล้ว
<laughs>
เป็นจั่งใดโสดแล้วสิคิดอยากจะเปิดใจหาคนคุยแหน่บ่ซะแหละ
ก็คันมีคนคุยแบบดีก็อยากคุยเลยเนาะเว้ยเนาะแบบ
อ
โดย
แบบคนบ่แบบคุยเข้าใจกันน้องก็อยากคุยหั้นแหละ
ืม โดย
โดย
คนที่เข้าใจกันเนาะ
อืม
ก็อยากคุยอยู่ อื
คนแบบหัวอกเดียวกันน้องก็อยากคุย
ม โดย
คุยเข้าใจกันเขาอกเข้าใจกันเนาะ
เนาะ แม่น
ก็สิอายุเพิ่นเดะซะแหละก็สิประมาณจักเท่าไหร่เนาะอยากคุย
อายุบ่โอ้ยน้องก็บ่ได้จำกัดอายุดอกส่ำใดก็แล้วแต่เขานิสัยดีก็พอคุยกันแล้วเข้าใจกันเนาะ
โอ้บ่ได้จำกัดเนาะ ขอให้นิสัยดี อื
โดย
มโดย ก็บ่จำกัดเนาะ
โดย
อืมแม่นความเราแหละ
คุยกันแล้วเฮาล้มกันแล้วเว้าเข้าใจกันเนาะบ่แบบ
โดย
อืม
คุยกันแล้วถูกใจถูกคอกันก็เออเฮาก็คุยกันไปเนาะบ่ว่าแล้ว
แม่น โดย
บ่เลือกดอกอายุเท่าใดเท่าใด
อืมบ่ว่ากันเนาะ
โดย
มีแต่ว่าให้ร่มเข้าใจรับครอบครัวทั้งสองพั่มสองพายไล่เนาะ
โดย
ชาวแหล่ก็เบ้าเข้าใจพังขึ้นขึ้นเข้าใจชาวแหล่แบบนี้เนาะก็ไปกันได้แบบนี้
แม่น โดย
เพราะว่า
เพราะบ้านเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานด้วยเนาะสิมาคุย
36 ปี
โดย
แม่น
โทรศัพท์ตลอดมันก็บ่เป็นได้ค่ะว่า
แม่น
โดย
เพราะว่าเฮาต้องไปหาอยู่หากินเนาะเฮา
โดยบาง
โดย
สิอยู่ซื่อๆเฮาก็บ่มีกินได้
โดย
<laughs> แม่นอยู่
ต้องบางเทื่อก็แบบติดโทรศัพท์บัตรบ่ได้เนาะต้องแบบคุยเป็นเวลาเวลาเนาะ
โดย
อืม
โดย
ตอบมาเฮาก็มีเวลาเฮาก็ตอบกลับเฮาบ่มีเฮาก็บ่ได้อ่านคือ
อืม
โดย
เนาะ
ก็ต้องเข้าใจกันทุกอย่างเนาะ
โดย
โดย
ต้องเข้าใจกันแบบนี้แม่นสิว่าบังคับกัน ชอบไปยังคือบ่ฮับแชทไปไปยังบ่ฮับแบบนี้ก็บ่ได้อีกเนาะ
เออที่ว่าอ้าว
<laughs>
คุยกับผู้ใดสิไหวเนาะว่าที่
คุยกับไผจัง
โดย
เออ
ซั่นจังซี่ก็บ่ได้อีกแบบนี้ก็คือบ่แม่นเข้าใจกันอันนี้เนาะ
แม่น แม่น
ระแวงกันอันนี้นะ
มาอยู่บ้านเฮา4-5 ปีซะได้หาเงินภายใดซะได้หาเงินทางใด
สิหาเงินทางใดก็นี่แหละอยู่จังซี่แหละไปแหย่ไข่มดดงมด้แดง
โอ โดยโดยไปอยู่เนาะแยงบ่แดงเนาะ
ไปก็บ่ได้นี่ไปกับเรา
มื้อนี้ไปบ่มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดบ่
มื้ออื่นว่าสิไป
โอ
มื้อนี้ว่าไป้คุยกันแล้วว่ามื้ออื่นไปแหย่ไข่มดแดงเนาะว่ะ
อื
ชวนกันแหน่เนาะกับสาวจอยเนาะ
ม
โดย
โดย มีแต่บ้านใกล้กันเนาะกับสาวจ้อยเนาะสาวจ้อยยังไงเพิ่นมีผู้บ่าวผู้เพลแล้วบ่เนาะสาวจ้อยนี่
โดย
<laughs> เป็นบ้านใกล้กันและขึ้นก็โสดโสดคือกันแล้วก็พ่อได้หมู่เพื่อนกันไปหาต้อย
โดยบ้านใกล้กันให้พี่น้องเลย อืม
โดย
ไข่มดแดงมาขายพ่อเลี้ยงลูกซื้อนมหนุ่มนมเนยเนาะ
แม่นสิ
แต
จ้าเอ
เลี้ยงน่มให้ส่ำกันรุ่นเดียวกันอยู่นำ
น้องบีบ่
น้องวี
กันนี่กินหยังก็แบ่งปัน
โดย
น้องวีมาดูมาพี่ย่าดิวี
กัน มาไหมนาง บี
มาบ่ได้ซื้อขนมให้ได้นี่ไว้
มาเร็ว เดี๋ยว
หาแม่น้องพ่อยไว้ลูกไว้
มาเร็ว
เป็นตะแพงแท้มื้อนี้ใส่กระโปรงน้ำแท้บ่
<laughs>
มาเร็วนะ เป็นไข่บ่มันนี่
อืม
พาฉีดยากัน
ก็รุ่นเดียวกันได้นี่เนาะรุ่น
เอาเป็นว่าสาวเหล่นี่
น้อง
อันนี้เป็น
เปิด
คนนี้ใหญ่กว่าอยู่เนาะ
เอื้อย
ใจเนาะ
เอ้ยกว่า
อันนั้น2 ขวบ 3ขวบอันนี้สิ
อ๋ออ๋อ
อืม
ห้าแล้วอันนี้5 ขวบแล้วปีนี้
โดยโดยโดย
เลย
ห้า
เอาเป็นว่าสาวเหล่นี่เปิดใจอยู่ตอนนี้เนาะเปิดใจหาคน
โดย
โดย
คุยให้พี่น้องเลย ถ้าท่านใดเนาะสนใจเนาะอยากจะโอ้จะลงกับสาวเหล่หรือว่าอยากจะหา ที่ปรึกษากับเพื่อนให้พี่น้องเลยก็ติดต่อมาทางช่องพอโคน่าได้เนาะ
โดย
ยินดีที่จะเป็นสะพาน
โอ้
มาเร็ว
กลางให้พี่น้องสะพานเที่ยว
ไปนะ มาหาแม่ไหม
มันก็เป็นตาแพงได้ยี่สบายดีลูก
ก็ได้เนาะ
สบายดีแล้ว
สบายดีลูก
สบายดีน้องบีสบายดี
สบายดีก่อนสบายดีแล้ว
สบายดีคุณน่ะเฮ็ดบ่ดึงกันอีก
สบายดีไปนะ สบายดีแล้ว
มี
อันนี้คือกันแล้วอย่างสิ
แม่น้องพ่อยได้ลูกเอ้ยนี่นะ
โดย
สบายดีแล้วนะ
แล้วซ่า
สบายดีไหมนะ
อาย
อย่าแมวแพงนะ
อืม
เร็ว
โอ้สู้ขึ้นโมก
โอ้
บ่สบายเป็นกันเบิดจ้ะวะ
<laughs> แม่นอยู่บ่สบายเนาะ
เอ้ ย
จังได๋น้องว่าก็โอ้ลมกับเพิ่นกันหลายเติบเลยเนาะ
โดยน้องๆก็คือสิเขาอกเข้าใจแหละเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น ใจถ้าใครท่านใดเนาะสนใจ อยากจะโอ้จะลมอยากจะคุยกับเพิ่นแหละเนาะก็ติดต่อมาได้พ่อพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ทางสาวเดเพิ่นก็สะดวกอยู่พ่อพี่น้องเนาะ
โดยก็คือ
แต่ก็ เพิ่นก็อยากเป็นเวลาเนี่ยแหละเพราะว่าบางมื้อก็ไปแย่บ่แดงบ่ได้อยู่เนาะ
เวลาแชทมาอย่างบ่ตอบตอบบ่โทรมาบ่ตอบบ่หยังกะ
<laughs> โดย ตอบบ่ทันหรือว่าจังไดเนาะ
ต้องเข้าใจตรงนี้เนาะเพราะว่าบ้านนอกบ้านหน้าเฮาก็ทำมาหากินไปต้อยไข่มดแดงไปโคกกับสัญญาณเน็ตบ่มีบางเทื่อก็เนาะชาวเดะ
แม่น อืม แม่นอยู่
โดยแม่
บางเทื่อ หาไว้ให้ลูกเล่นช้าโทรศัพท์ก็แบบนี้บางเทื่อก็
อื ม
หมดแรงครบเจ็บอยู่ยังจะมารับโทรศัพท์
หยั่วให้
โดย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 
<laughs> ก็บ่ได้เนาะน่ะเนาะ
ตายแล้วนะ
<laughs> ไปไปล่ำลาเพิ่น
ในเวลาขึ้นกันเนาะสิได้
โดย
อันขอตูซื้อขนมให้ลูกให้หลานน้ำนี่ก่อนเนาะวันนี้เนาะโดยสบายดีซะแหละขอให้เจอคนที่จริงใจเนาะโดยสบายก็ได้โอ้ได้ร่มกับสาวแดดเนาะกับพ่อน้องคนหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าหั่นแหละเนาะขึ้นก็ยังโสดยังว่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น โดยสบายดีสาวแดดสบายดี
แต่ว่ามื้อนี้ขึ้นมาเด่นมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดเนาะมื้ออื่นสิไปต้อยไข่มดแดงกับสาวจ้อยว่าซั่นบักขึ้นชวนกันเนาะไปหาต้อยไข่มดแดงมาขายเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจอกละ15,000บ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแม่ค้าอยู่สบันมาซื้อเนาะ ก็ขายกะ บ้านเพิ่นเป็นอาชีพหนึ่งที่ไปต่อยไข่มดแดงขายเบิดบ้านเนาะเห็นสาวาสนี่สิซื้อเมื่ออยู่มื้อนี้กันเนาะมื้อนั้นสาวาสนาก็ได้ซื้อสองจอกก็ได้หลายได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาซื้อโดยตรงเลยเนาะถ้าแม่ค้าซื้อแล้วไม่ซื้อแม่ค้าก็ไปขายต่อก็แวงน้อยลงอีกแบบนี้เด้ สาวาสก็ได้มาได้มาแล้วก็ได้ต้องซื้อไข่มดแดงบ้านเขาแต่เนาะแต่เก่านะไปซ่อนแนวแต่ว่าน้ำบกแล้วก็เลยไปหาต้อยไข่มดแดงมื้ออื่นขึ้นกันสิไปกับสาวจอยขึ้นชวนกันแล้วเนาะสาวโสดทั้งสองคู่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวคนใดก็ได้เปิดใจทั้งสองคู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสนใจสาวจอยหรือว่าสาวเหล่ก็ว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีมาหาสาววาสนาได้เนาะ สาววาสนากับพร้อมแจกเบอร์อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสิได้ขอตัวลำดากับบ้านสะก่อนเนาะมื้อนี้เนาะเป็นเวลาเที่ยงตอนนี้ก็พอดีแดดๆแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ฮ้อนแดดฮ้อนนายกันเนาะตอนนี้เนาะ สาวาสก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC สาวาสนาหลายๆเนาะที่ติดตามรับชม คลิปสาวาสแต่ต้นจนจบเนาะโดยถ้าบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เป็นกำลังแห่งใจให้สาวาสนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยจะได้ลำดาไว้ซ้ำนี้ก่อนบัดนี้เนาะจะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี